เจ้าตัว winch ที่หลาย ๆ คนเนี่ยถามผมกันเข้ามาเยอะใช้ดีไหมนะครับเรดาร์ที่มันอยู่ตรงนี้สำหรับ Everest Raptor เนี่ยไปบดบังทำให้ตัวเรดาร์เนี่ยใช้งานไม่ดีหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมเนาะการใช้งานแต่ละที่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผมไปลุยมาหลายเขาหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเขากระโจมผาตัดมอคีนะหุบกระหังสอยมาลัยเขาตะเหมียนก็ไปพิชิตมาเกือบทุกดอยแล้วนะครับตัว winch ที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ hi-winch นะครับตัวรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น อี เก้าพันห้าร้อย เนาะความเร็วความแรงเนี่ยดึงเข้าเร็วกดออกง่ายเนาะมีสวิตช์กดมีทั้งแบบเป็นไร้สายเป็นกล่องแบบนี้นะครับมีทั้งรุ่นที่เป็นสายที่หลายๆคนเห็นผมเวลา winch ในป่าในเขาดีเจขี้โคลนผมก็จะใช้เป็นแบบนี้มันโดนน้ำได้แต่แบบเนี้ยบางทีมันโดนน้ำไม่ได้อะการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยใช้ง่ายมากๆนะครับตัว winch เนี่ยเป็น winch ไฟฟ้ากดเข้ากดออกได้เลยมีตัวสลักดึงล็อกนะครับ winch เป็นเชือกนะครับไม่ใช่สลิงเชือกก็จะเป็นเชือกแบบวันดีหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจรายละเอียดอาจต้องไปถาม hi-winch เขาอีกทีนะแต่ของผมเล่นเป็นแบบเชือกนะครับการดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับเวลาใช้แล้วนี่ผมก็จะเอามาล้างทำความสะอาดเป่าลมให้แห้งล่าสุดไปเจอพี่จงพี่จงก็เขาเอาเชือกเนี่ยดึงออกมาให้หมดแล้วไปจุ่มน้ำผมก็ถามว่าจุ่มมันทำไมเขาบอกว่าจุ่มให้เชือกมันไม่กรอบมันกรอบเดี๋ยวมันอาจจะขาดง่ายอ่าก็เป็นวิธีดูแลรักษาของพี่จงนะก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมเรียนรู้แล้วก็ซึมซับมาเนาะเชือกเนี่ยตั้งแต่ไซส์มาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับตัวล็อกต่างๆก็ใช้งานได้ดีครับไม่มีปัญหา
มียุ่ยๆบ้าง
เอ้ยมีบ้างมีบ้างต้องมีบ้างอยู่แล้วแต่เวลาปลดอาจจะต้องถ้าปลดด้วยไฟฟ้าจะต้องมีคนช่วยดึงไม่งั้นเชือกมันจะกินกลับอีกด้านหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็นเทคนิคของคนที่เล่นออฟโรดก็จะรู้ดีนะครับตัวเรดาร์เนี่ยจะอยู่ใต้นี้ปกติมันจะอยู่ตรงตรง winch นี่เลยใช่ไหมเราจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นี่อ่ะพามาดูใกล้ๆนี่คือกล่องเรดาร์ เขาย้ายมาให้เรียบร้อยนี่มีขา
อยู่ตรงนี้พอดี
มองไม่เห็นเรดาร์อยู่นี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเรดาร์อยู่นี่จริงๆมันต้องเหยียบขึ้นไปนี่คือ winch เนี่ย winch ถาด winch การใช้งานเนี่ยแข็งแรงครับเพราะตัวถาด winch เนี่ยเขายึดกับคัสซีเลย เนี่ยเข้ามาดูเนี่ยยึดกับคัสซี เนี่ยเขายึดกับคัสซีตรงนี้เลย ดึงรถโยกได้ทั้งคันอะไอ้ที่เบนซ์ลากใช่ปะถ้าเกิดเราดึงแรงขนาดนั้นมันคัสซีน่าจะฉีกนะกันชนรถวีโก้ยังโยกเลยอะ
ดึงแรงมาก
ใช่แต่อันนี้ไม่โยกเลยไม่ผิดหวังครับสำหรับแบรนด์นี้ hi-winch หลังการขายก็ดูแลดีครับราคาเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าบาทตอนนั้นคุ้มมากๆสำหรับคนที่แบบสไตล์ออฟโรดเนาะแล้วก็ถ้าโหลดแบบผมด้วยเนาะมันช่วยตัวเองได้แล้วก็สามารถไปช่วยคนอื่นได้เนาะไม่โกหกเลยนะครับตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยใช้งานดีมากๆนะครับถึงกล้ามารีวิวให้ทุกคนได้เห็นผมก็ไปมาหลายทริปผ่านมาหลายศึกอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองเก็บให้ทุกคนดูด้วย เวลาเก็บก็เรียงเชือกนิดนึงกดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เรียงหน่อย รีโมทอย่ากดแช่ครับถ้ากดแช่เผื่อมันพันเงี้ยเราแก้ไม่ทันครับมันดึงแล้วมันจะดูดเข้าไปเลย ของแพงครับ ไม่ใช่ว่าใช้แล้วไม่รักษายังไงก็พังเหมือนกันให้แพงยังไงถ้าใช้แล้วไม่ดูแลรักษายังไงก็พังแน่นอน
มันยาวมากี่เมตรนะพี่
ไม่รู้ว่ากี่เมตรอะไม่ไม่ได้จำอะประมาณสองร้อยเมตรอะได้ เพราะจำได้ว่าอยู่ในป่าวันนั้นอะที่วันไปผาตันล่าสุดเนี่ยที่น้องมันดึงไปอะมีสามร้อยเมตรไกล
ไกลมาก
นะแค่นี้เอง เนี่ยมันก็จะล็อกอยู่แค่นี้ก็มีฝาปิดกันน้ำให้ด้วยนี่ เป็นยางกันน้ำ ลุยได้เลยเต็มที่ ก็สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ hi-winch เฮียเห็นแล้วก็ให้สปอนเซอร์ผมด้วยนะ